อ่า อรุณชัยท่อไอเสียนะครับรับติดตั้งท่อไอเสีย ราคามิตรภาพราคากันเอง นี่นะครับ ทางไปแมคโครโลตัส อยู่ตรงข้ามสบายรถไฟฟ้านะครับ ติดตั้งท่อไอเสียราคามิตรภาพ นี่ร้านนี้นะครับกันเองกันเอง ร้านอยู่ตรงข้าม นะตรงข้ามสบายรถไฟฟ้ามาได้เลยราคามิตรภาพนะครับสนใจติดต่อทักมา สุดยอดเลย ฝีมือดีฝีมือดีครับทักมาเลย ราคากันเอง <laughs> มีถ้อยเสียให้เลือกหลายขนาด สนใจทักมานะครับ อยู่ตรงข้ามสบายรถไฟฟ้า ตรงข้ามไกลภักดี อยู่หน้าโรงเรียนไกลภักดีเนาะ หน้าโรงเรียนไกลภักดี ทางออกไปแมคโครโลตัสศรีสะเกษนะครับ